สวัสดีครับสำหรับรายวิชาวิทยาการคำนวณในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ นี้นะครับจะประกอบด้วย สาม บทเรียนด้วยกันนะครับซึ่งบทเรียนแรกคือแนวคิดเชิงคำนวณบทเรียนที่สองคือการแก้ปัญหาและขั้นตอนวิธีและบทเรียนที่สามคือการพัฒนาโครงงานครับซึ่งในคาบเรียนที่หนึ่งนี้นะครับนักเรียนจะได้มาทำความเข้าใจเกี่ยวกับบทเรียนแรกกันนะครับเริ่มต้นด้วยแนวคิดเชิงคำนวณนะครับสำหรับแนวคิดเชิงคำนวณหรือ computational thinking นะครับเป็นหลักการและทักษะในการที่จะช่วยให้นักเรียนสามารถนำไปใช้ในการแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาในห้องเรียนหรือปัญหาในชีวิตจริงได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับซึ่งหลักการแนวคิดเชิงคำนวณหรือ computational thinking นี้นะครับจะประกอบด้วย สี่ ทักษะย่อยด้วยกันนะครับซึ่งทักษะแรกก็คือการคิดแบบแยกส่วนประกอบและการย่อยปัญหาครับหรือ decomposition ในทักษะนี้นะครับจะช่วยให้นักเรียนเนี่ยได้พัฒนาทักษะในการวิเคราะห์ปัญหาจากปัญหาที่ใหญ่ๆแยกย่อยออกมาเป็นปัญหาย่อยๆและจะทำให้แก้ปัญหาได้อย่างง่ายยิ่งขึ้นนะครับในทักษะย่อยที่สองนะครับคือทักษะการหารูปแบบหรือ pattern recognition นะครับในทักษะการหารูปแบบนี้จะช่วยให้นักเรียนเนี่ยได้พัฒนาวิธีการแก้ปัญหาโดยการมองรูปแบบจากประสบการณ์เดิมที่เคยมีอยู่แล้วเข้ามาแก้ไขปัญหาในประสบการณ์ใหม่ที่อาจจะยังไม่เคยเจอในการเชื่อมโยงรูปแบบเหล่านี้จะทำให้เราแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ในทักษะย่อยที่สามคือทักษะการคิดเชิงนามธรรมหรือ abstraction นะครับในทักษะการคิดเชิงนามธรรมนี้จะเพิ่มทักษะให้นักเรียนเนี่ยได้คัดแยกข้อมูลที่จำเป็นเพื่อเอาไปใช้ในการแก้ปัญหาและละทิ้งข้อมูลที่ไม่จำเป็นออกไปจะทำให้การแก้ปัญหาของนักเรียนเนี่ยเป็นไปได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับและทักษะย่อยสุดท้ายทักษะย่อยที่สี่นะครับคือทักษะย่อยของขั้นตอนวิธีหรืออัลกอริทึมในทักษะย่อยขั้นตอนวิธีนี้จะช่วยให้เราเนี่ยวางแผนในการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอนถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนก็จะสามารถกลับไปแก้ไขได้อย่างถูกจุดได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นในคาบเรียนแรกนี้นะครับครูขอเริ่มต้นด้วยทักษะขั้นตอนวิธีหรืออัลกอริทึมนะครับทักษะขั้นตอนวิธีหรืออัลกอริทึมเป็นการลำดับขั้นตอนในการแก้ปัญหาหรือการทำงานให้เกิดความชัดเจนนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนักเรียนเนี่ยมีทักษะอยู่ในตัวเองอยู่แล้วแต่นักเรียนสังเกตไหมครับว่าบางครั้งเนี่ยเวลาเราแก้ปัญหาเราสามารถแก้ปัญหาได้อย่างประสบความสำเร็จแต่ในหลายๆ ครั้งเนี่ยเราไม่สามารถแก้ปัญหาได้สำเร็จนะครับสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับขั้นตอนวิธีของเรานั่นเองว่าขั้นตอนวิธีของเราเนี่ยมีความชัดเจนมากแค่ไหนเป็นระบบหรือเปล่านะครับ จึงนำไปสู่การแก้ปัญหาที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่นะครับ ซึ่งถ้านักเรียนลองดูในชีวิตจริงของนักเรียนเนี่ยยกตัวอย่างเช่น นักเรียนเคยเข้าไปในเว็บไซต์ถูกไหมครับ หลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราเข้าไปซื้อของออนไลน์ในเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เวลาเราเข้าไปในเว็บไซต์การขายหนังสือออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือการ์ตูน หรือหนังสือเรียนก็แล้วแต่ หรือหนังสือนวนิยายก็แล้วแต่ที่นักเรียนสนใจนะครับ นักเรียนจะสังเกตไหมครับว่า เวลาที่เราล็อกอินเข้าไปในเว็บไซต์นั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยหรือหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเว็บไซต์เนี่ยจะแนะนำหนังสือที่นักเรียนสนใจขึ้นมาให้เลยโดยทันที ในขณะที่เรายังไม่ได้กดปุ่ม Search หรือกดปุ่มค้นหาเลยด้วยซ้ำ สิ่งต่างๆ เหล่านั้นไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญนะครับ ล้วนแล้วแต่มาจากขั้นตอนวิธีทั้งนั้น เว็บไซต์ต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยมีขั้นตอนวิธีในการวิเคราะห์ว่าลูกค้าของเขาซึ่งในที่นี้ก็คือตัวนักเรียนนั่นเองนะครับที่เคยเข้าไปในเว็บไซต์ แล้วมีประวัติการซื้อหนังสืออะไรบ้าง เกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง เมื่อเราเข้าไปในเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งเนี่ยเว็บไซต์เหล่านั้นเนี่ยจึงมีขั้นตอนวิธีกระบวนการต่างๆ ในการแนะนำหนังสือที่คิดว่าเราน่าจะสนใจ เราน่าจะซื้อมากที่สุด มาแนะนำเราตั้งแต่วินาทีแรกที่เราเข้าไปเลยนะครับ ลองมาดูสถานการณ์นี้กันนะครับ แล้วลองคิดตามครูนะครับว่าเขาใช้ขั้นตอนวิธีใดในการที่จะแนะนำหนังสือให้กับลูกค้านะครับ ยกตัวอย่างสถานการณ์เช่น ร้านหนังสือแห่งหนึ่งนะครับ มีหนังสือใหม่มา สาม เล่มนะครับ ซึ่งเล่มแรกมีชื่อว่าสนุกคิดพิชิตปัญหา เล่มที่สองมีชื่อว่าต้านไวรัสร้ายป่วนโลก และเล่มที่สามมีชื่อว่าตัวแม่ตามรอยซีรีส์ดัง มีหนังสือใหม่สามเล่มนะครับ ในร้านหนังสือแห่งนี้นะครับ เราจะมาแนะนำหนังสือให้กับเด็กชายติวเตอร์กันครับ ถ้าเด็กชายติวเตอร์เนี่ยเคยเข้ามาในร้านหนังสือออนไลน์นี้มาก่อนนะครับ แล้วตอนนี้ร้านหนังสือออนไลน์มีหนังสือใหม่สามเล่มตามที่ครูได้กล่าวไปแล้วข้างต้นนะครับ ร้านหนังสือออนไลน์นี้ก็จะมีขั้นตอนวิธีในการที่จะแนะนำหนังสือให้กับเด็กชายติวเตอร์ครับ โดย ถ้าพิจารณาจากข้อมูลนะครับที่นักเรียนเห็นตอนนี้นะครับ ร้านหนังสือออนไลน์ร้านนี้นะครับ ก็จะพิจารณาข้อมูลจากที่มีลูกค้าเคยเข้ามาซื้อหนังสือในระบบออนไลน์ของร้านหนังสือนะครับ ซึ่งนอกจากเด็กชายติวเตอร์แล้ว ยังมีลูกค้าคนอื่นๆอีกนะครับ ในที่นี้ครูขอยกตัวอย่างอีก ห้า คนนะครับ ก็คือพีช ตอง อู กิ๊ก และจอมนะครับ ตอนนี้เด็กชายติวเตอร์นะครับ ยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อหนังสือออนไลน์ที่เป็นรายการหนังสือใหม่ทั้ง สาม เล่ม แต่ร้านหนังสือเนี่ยจะถือโอกาสนี้ในการแนะนำว่าหนังสือไหนเด็กชายติวเตอร์จะสนใจและซื้อไปนะครับ โดยพิจารณาจากข้อมูลที่มีอยู่แล้วนะครับ ของลูกค้าที่เคยซื้อทั้งหมดนะครับ ลองดูจากตารางนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ลูกค้าที่ชื่อว่าพีชนะครับ จะมีหนังสือนะครับที่ซื้อคือหนังสือสนุกคิดพิชิตปัญหา หนังสือเรื่องตัวแม่ตามรอยซีรีส์ดัง และนอกจากนี้ยังมีหนังสือรายการอื่นๆอีกนะครับ ในที่นี้นะครับครูยกตัวอย่างมาอีกห้ารายการนะครับ คือหนังสือ A B C D และ E นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าร้านหนังสือออนไลน์ร้านนี้นะครับจะเปรียบเทียบความแตกต่างนะครับของลูกค้าทั้งหมด แล้วมาดูว่าลูกค้าคนไหนเนี่ยที่มีพฤติกรรมในการซื้อหนังสือเนี่ยใกล้เคียงกับติวเตอร์มากที่สุดนะครับ ซึ่งร้านหนังสือนี้นะครับก็จะสามารถใช้ขั้นตอนต่อไปนี้ เพื่อเลือกหนังสือและแนะนำให้ตรงกับความสนใจของติวเตอร์ได้นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งคือขั้นตอนการพิจารณาข้อมูลจากหนังสือที่ลูกค้าแต่ละคนซื้อนะครับ และนำมาสู่ขั้นตอนที่สองคือเมื่อพิจารณาข้อมูลที่ลูกค้าแต่ละคนซื้อแล้วนะครับ ก็จะเลือกลูกค้าที่มีพฤติกรรมที่ใกล้เคียงกับเด็กชายติวเตอร์มากที่สุดนะครับ และเมื่อทราบแล้วว่าลูกค้าคนไหนที่มีพฤติกรรมใกล้เคียงกับเด็กชายติวเตอร์มากที่สุด ก็จะนำข้อมูลของรายการหนังสือที่ลูกค้าคนนั้นเลือกซื้อมาแนะนำให้กับเด็กชายติวเตอร์ เพื่อที่จะคาดเดาได้ว่าเปอร์เซ็นต์สูงสุดในการที่เด็กชายติวเตอร์มีโอกาสจะซื้อหนังสือเล่มนั้นนั่นเองนะครับซึ่งการเลือกว่าลูกค้าคนใดนะครับมีพฤติกรรมใกล้เคียงกับเด็กชายติวเตอร์ในการซื้อหนังสือนะครับ สามารถพิจารณาได้หลายวิธีนะครับ ซึ่งวิธีหนึ่งที่ง่ายเลยก็คือ การพิจารณาความแตกต่างของสถิติการซื้อหนังสือของลูกค้าแต่ละคนนะครับ รวมไปถึงการนับจำนวนหนังสือนะครับที่ซื้อแตกต่างกันนะครับ ซึ่งดูจากรายการในตารางการซื้อหนังสือของลูกค้าแต่ละคนของร้านหนังสือออนไลน์ร้านนี้นะครับ จะเห็นว่าลูกค้าอีก ห้า คนนะครับ ซึ่งก็คือพีช ตอง อู กิ๊ก และจอมนะครับ มีข้อมูลหนังสือที่ซื้อแตกต่างกับเด็กชายติวเตอร์เนี่ยแตกต่างกันนะครับ โดยเริ่มต้นที่พีชนะครับ ซื้อหนังสือแตกต่างจากติวเตอร์ สอง เล่ม ตอง ซื้อหนังสือแตกต่างจากติวเตอร์ สอง เล่ม อู ซื้อหนังสือแตกต่างจากติวเตอร์ หนึ่ง เล่ม กิ๊ก ซื้อหนังสือแตกต่างจากติวเตอร์ สาม เล่ม และจอมซื้อหนังสือแตกต่างจากติวเตอร์ สาม เล่ม นักเรียนจะเห็นว่าคนที่มีพฤติกรรมการซื้อหนังสือใกล้เคียงกับติวเตอร์มากที่สุด ก็คืออู่นั่นเองถูกไหมครับ เพราะมีความแตกต่างของรายการหนังสือที่เคยซื้อเนี่ยจากประวัติการซื้อหนังสือในร้านหนังสือออนไลน์นี้เนี่ยแค่หนึ่งเล่มเท่านั้นที่แตกต่างจากเด็กชายติวเตอร์ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยร้านหนังสือนี้จึงแนะนำหนังสือที่ชื่อว่า สนุกคิดพิชิตปัญหาให้กับเด็กชายติวเตอร์โดยอัตโนมัติในครั้งแรกที่เด็กชายติวเตอร์ล็อกอินเข้ามาในเว็บไซต์ของร้านหนังสือ สาเหตุเพราะว่าหนังสือเรื่องสนุกคิดพิชิตปัญหาเป็นหนังสือที่อู๋เป็นคนซื้อนั่นเองนะครับ ซึ่งอู๋มีพฤติกรรมใกล้เคียงกับเด็กชายติวเตอร์มากที่สุดครับ ลองมาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ อย่างสถานการณ์ที่ใกล้ตัวกับนักเรียน สมมุตินักเรียนนะครับ ต้องการที่จะตกแต่งห้องนอนของนักเรียนใหม่ เบื่อและไม่อยากไม่อยากอยู่ห้องนอนแบบนี้แล้ว แต่เราไม่มีทักษะทางด้านการวาดภาพทางด้านการออกแบบ เราเลยไปขอร้องให้เพื่อนของเราเนี่ยที่มีทักษะในการออกแบบเนี่ยช่วยออกแบบให้หน่อยนะครับ วิธีการนี้นะครับเพื่อนของเราเนี่ยเขาก็ต้องการข้อมูลอย่างชัดเจนในการสื่อสารของเราให้กับเพื่อนของเราก็ควรจะต้องเป็นไปอย่างเป็นขั้นเป็นตอนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นทักษะขั้นตอนวิธีของเราเนี่ยควรจะต้องเป็นไปอย่างชัดเจนตามที่ครูได้กล่าวข้างต้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่อธิบายให้เพื่อนได้รับรู้ถึงความต้องการของเราได้อย่างชัดเจนบางครั้งเนี่ยเพื่อนออกแบบห้องนอนของเราออกมาเนี่ยอาจจะผิดเพี้ยนไปจากความต้องการของเราก็ได้นะครับเราต้องมีขั้นตอนในการสื่อสารที่ดีและชัดเจนนะครับเราลองมาออกแบบวิธีการแก้ปัญหาให้กับสถานการณ์ตัวอย่างต่อไปนี้ดูนะครับเราลองมาช่วยน้องมิลลิร่วมกันนะครับในการที่จะทำภารกิจของน้องมิลลิในวันหยุดให้ประสบความสำเร็จมากที่สุดนะครับ สถานการณ์มีอยู่ว่า ในเช้าวันอาทิตย์นะครับน้องมิลลิตื่นขึ้นมานะครับแล้วนึกขึ้นได้ว่าวันนี้มีภารกิจหลายอย่างเลยนะครับภารกิจแรกก็คือจะต้องไปทำคุณประโยชน์เพื่อสังคมในสถานที่ต่างๆซึ่งสถานที่ต่างๆเหล่านี้นะครับประกอบด้วยสามสถานที่ด้วยกันนะครับสถานที่แรกคือสถานีรถไฟ สถานที่ที่สองคือสวนสาธารณะ สถานที่ที่สามคือโรงพยาบาลนะครับและนอกจากนี้นะครับน้องมิลลิฉุดคิดขึ้นมาได้อีกครับว่านอกจากการที่จะต้องไปทำสาธารณประโยชน์ให้กับสามสถานที่นี้แล้วเนี่ยยังมีสิ่งที่คุณครูเนี่ยมอบหมายให้น้องมิลลิต้องไปซื้ออุปกรณ์เพื่อเตรียมทำโครงงานในวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันจันทร์ด้วยนะครับนอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งวิชาคือวิชาวิทยาศาสตร์ที่น้องมิลลิจะต้องไปเก็บตัวอย่างน้ำเสียจากบ่อน้ำเสีย ซึ่งในที่นี้นะครับน้องมิลลิมี choice อยู่สอง choice ด้วยกันในการไปเก็บตัวอย่างน้ำเสียคือบ่อน้ำเสียหลังโรงเรียนนะครับหรือเป็นบ่อน้ำเสียในชุมชนใกล้กับหมู่บ้านของน้องมิลลินั่นเองซึ่งนักเรียนเนี่ยจะเห็นในแผนภาพในแผนที่ตัวอย่างที่ขึ้นดังต่อไปนี้นะครับจะเห็นว่าในการที่จะออกแบบวิธีการแก้ปัญหาในภารกิจของน้องมิลลิตลอดทั้งวันอาทิตย์นี้นะครับจำเป็นที่จะต้องระบุจุดหมายปลายทางในแต่ละที่ที่น้องมิลลิจะต้องไปทำภารกิจต่างๆนะครับลงมาเป็นแผนที่เพื่อที่จะออกแบบวิธีการให้ดีที่สุดนะครับในการทำภารกิจนี้ของน้องมิลลิให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับทีนี้ขั้นตอนในการแก้ปัญหาและขั้นตอนในการออกแบบเส้นทางในการดำเนินกิจกรรมของน้องมิลลิในวันนี้นะครับสิ่งที่น้องมิลลิต้องการก็คือต้องการที่จะเดินทางเป็นระยะทางที่สั้นที่สุดนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะได้ระยะทางที่สั้นที่สุดนะครับ สิ่งที่เราต้องทำเป็นสิ่งแรกคือต้องระบุตำแหน่งลงในแผนที่ออกมาก่อนว่าถ้าเราร่างแผนที่ออกมาเนี่ยตำแหน่งไหนควร อยู่ในสถานที่ใดและอาจวางแผนการเดินทางเพื่อช่วยน้องมิลลิได้มากกว่าหนึ่งวิธีนะครับซึ่งครูลองยกตัวอย่างวิธีมาให้สามวิธีด้วยกันนะครับนักเรียนจะเห็นว่าวิธีที่หนึ่งเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะซับซ้อนมากเลยนะครับโดยเริ่มต้นจากการเดินทางออกจากบ้านนะครับไปที่บ่อน้ำหลังโรงเรียนเพื่อเก็บตัวอย่างน้ำเสียเสร็จแล้ว ไปที่สถานีรถไฟเพื่อบำเพ็ญประโยชน์นะครับแล้วไปต่อด้วยสวนสาธารณะแล้วก็จบท้ายที่โรงพยาบาลเพื่อบำเพ็ญประโยชน์ให้ครบเลยนะครับทั้งสามสถานที่เสร็จแล้วก็แวะไปซื้อ อุปกรณ์ในการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ที่ร้านขายอุปกรณ์นะครับแล้วค่อยกลับบ้านนี่เป็นวิธีที่หนึ่งซึ่งสามารถทำให้ภารกิจของน้องมิลลิเนี่ยสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยเช่นกันนะครับแต่นักเรียนอาจจะพิจารณาว่าเอ๊ะทำไมเส้นทางมันวุ่นวายไปหมดเลยเราอาจจะลองดูวิธีอื่นนะครับที่อาจจะง่ายกว่าก็ได้นะครับเรามาสู่วิธีที่สองกันครับว่าจะดีกว่าไหมนะครับเริ่มต้นจากที่บ้านของน้องมิลลิเสร็จแล้วไปบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ที่สถานีรถไฟแล้วไปต่อด้วยสวนสาธารณะ หลังจากนั้นก็เลยไปที่บ่อน้ำหลังโรงเรียนก่อนเพื่อเก็บตัวอย่างน้ำเสียแล้วก็แวะกับร้านขายอุปกรณ์ใกล้ๆกับบ่อน้ำเสร็จแล้วไปบำเพ็ญประโยชน์ในสถานที่สุดท้ายคือโรงพยาบาล แล้วค่อยกลับบ้าน ในวิธีที่สองนี้นักเรียนจะเห็นว่าการเดินทางของน้องมิลลิเนี่ยจะยุ่งยากน้อยลงเดินเป็นวงกลมเห็นตามแผนภาพถูกไหมครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดหรือเปล่าเราต้องดูระยะทางอีกทีหนึ่งครูนำเสนออีกหนึ่งวิธีละกันในการเดินทางนะครับอย่างวิธีที่สามนะครับเริ่มต้นจากบ้านของน้องมิลลินะครับไปที่สถานีรถไฟเสร็จแล้วก็บำเพ็ญประโยชน์ต่อให้เสร็จเลยโดยไปที่โรงพยาบาลแล้วไปต่อด้วยสวนสาธารณะ แล้วก่อนกลับบ้านก็เดินไปซื้ออุปกรณ์ในการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ที่ร้านขายอุปกรณ์แล้วก็แวะเก็บตัวอย่างน้ำเสียจากบ่อน้ำเสียในบริเวณชุมชนใกล้บ้านน้องมิลลิแล้วก็เข้าบ้านวิธีนี้ก็อาจจะทำให้น้องมิลลิเกิดความสะดวกมากขึ้นแต่เส้นทางในการเดินทางจะสั้นหรือจะยาวนั้นก็ขึ้นอยู่กับระยะทางในการเดินทางของแต่ละสถานที่ที่เดินทางไปนะครับซึ่งสามวิธีนี้ก็เป็นเพียงแค่ตัวอย่างเท่านั้นนะครับนักเรียนนักเรียนสามารถที่จะออกแบบวิธีการอื่นๆเพื่อช่วยน้องมิลลิได้อีกนะครับจากสถานการณ์ที่ออกแบบมานะครับ ขั้นตอนการแก้ปัญหาเนี่ยจะมีทั้งหมดสามขั้นตอนหลักๆถ้าสรุปได้ดังนี้นะครับขั้นตอนที่หนึ่งคือระบุจุดหมายที่น้องมิลลิต้องเดินทางลงบนแผนที่ให้ชัดเจนก่อนนะครับขั้นตอนที่สองคือทดลองวางแผนการเดินทางให้หลากหลายวิธีเท่าที่เราจะสามารถออกแบบได้และเราก็ลองเลือกทดลองแต่ละวิธีเพื่อหาวิธีที่ดีที่สุดในที่นี้คือ การเดินทางที่ระยะทางสั้นที่สุดนั่นเองนะครับและขั้นตอนสุดท้ายก็คือเลือกแผนการเดินทางที่เหมาะสมตามที่ครูได้บอกไปแล้วนะครับคือเลือกแผนการเดินทางที่ตรงตามความต้องการในที่นี้น้องมิลลีต้องการแผนการเดินทางที่เดินทางสั้นที่สุดเพราะมีเวลาแค่วันเดียวจึงเลือกเส้นทางที่สั้นที่สุดเป็นเส้นทางของวิธีการแก้ปัญหาในภารกิจของน้องมิลลิในวันนี้นะครับซึ่งจากการวางแผนนะครับจะต้องมีข้อมูลประกอบหลายๆอย่างอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับและอย่างตัวอย่างของน้องมิลลินะครับที่ครูได้ยกตัวอย่างให้นักเรียนได้คิดตามไปด้วยเนี่ยนะครับเป็นเพียงแค่ตัวอย่างของการออกแบบขั้นตอนวิธีในหนึ่งวันเท่านั้นนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนักเรียนเนี่ยสามารถนำขั้นตอนวิธีเหล่านี้ ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ทุกๆวันนะครับหรืออาจจะเอาไปนำเสนอให้กับบุคคลอื่นนะครับซึ่งเขาเกิดปัญหาเดียวกันนี้นะครับไปใช้ในการแก้ปัญหาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ เราลองมาดูกันอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับตัวอย่างนี้จะเกิดขึ้นในห้องเรียนของนักเรียนในวิชาคณิตศาสตร์ครับก็คือตัวอย่างการ หาตัวหารร่วมมากหรือที่เราเรียกย่อๆว่าหรมนั่นเองนะครับในการหาตัวหารร่วมมากเนี่ยจะมีจำนวนอยู่สองจำนวนนะครับจำนวนเต็มสองจำนวนซึ่งจำนวนเต็มบวกที่มีค่ามากที่สุดที่นำมาหาจำนวนสองจำนวนนี้ได้ลงตัวเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นคำตอบของการหาหรมนี้นะครับแต่เราจะสามารถทำวิธีการนี้เนี่ยได้อย่างง่ายๆและรวดเร็วเป็นวิธีการดั้งเดิมเมื่อตัวเลขเนี่ยเป็นจำนวนน้อยๆเช่นยี่สิบเอ็ดกับสิบสี่ หรมของยี่สิบเอ็ดกับสิบสี่คือเท่าไหร่ครับนักเรียน อ่าคือเจ็ดใช่ไหมครับเพราะว่าตัวเลขเนี่ยนิดเดียวนะครับเป็นแค่หลักสิบเท่านั้นแต่ถ้าตัวเลขมันมากกว่านี้ล่ะเช่นตัวเลขหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดและสองร้อยยี่สิบเอ็ดนักเรียนก็ต้องใช้วิธีการนี้ดั้งแบบดั้งเดิมนี้ในการคิดหาหรมด้วยเวลาที่มากขึ้นแล้วยิ่งถ้าตัวเลขมากไปกว่านี้เช่น หกสิบเอ็ดล้านเก้าแสนห้าหมื่นสามร้อยสามสิบเจ็ด กับตัวเลข หกสิบสองล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบสาม ถ้าเป็นตัวเลขจำนวนเต็มสองจำนวนนี้แล้วครูบอกว่านักเรียนช่วยหาหรมให้ครูหน่อยสิครับโอ้โหนักเรียนจะต้องบอกว่าไม่อยากหาเลยถูกไหมครับจะต้องใช้เวลามากแน่ๆเลยต้องใช้การคิดคำนวณเนี่ยเป็นล้านครั้งถ้าใช้วิธีดั้งเดิม จึงมีวิธีขั้นตอนอื่นๆนะครับที่สามารถเอามาใช้ในการแก้ปัญหานี้ได้อย่างเป็นขั้นตอนเหมือนกันแต่อาจจะเป็นวิธีที่ง่ายขึ้นในที่นี้ครูขอยกตัวอย่างขั้นตอนวิธีของยูคลิดนะครับในการหาคำตอบของปัญหาหรมนี้นะครับซึ่งจะสามารถได้ ขั้นตอนที่มีประสิทธิภาพได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งขั้นตอนของยูคลิดนี้นะครับจะประกอบด้วยสี่ขั้นตอนย่อยด้วยกันนะครับขั้นตอนแรกคือเขียนจำนวนเต็มที่ต้องการหาหรมนะครับ เรียงต่อกันสองจำนวนนะครับขั้นตอนที่สองคือ ถ้าจำนวนที่น้อยกว่าในสองจำนวนนั้นนะครับมีค่าเป็นศูนย์แล้วก็ให้เลือกคำตอบของหรมเป็นจำนวนที่มากกว่าได้เลยครับแล้วก็จบแค่นั้นได้หรมแล้วครับแต่ถ้าจำนวนที่น้อยกว่าที่เขียนอยู่ในสองจำนวนนั้นเนี่ยยังไม่เป็นศูนย์จำเป็นจะต้องคำนวณต่อในรอบถัดไปครับคือต้องนำตัวที่มากกว่าเนี่ยเป็นตัวตั้งแล้วก็นำตัวที่น้อยกว่าเนี่ยมาเป็นตัวหารแล้วก็ดูว่าเศษที่ออกมาเนี่ยเป็นศูนย์หรือยังถ้าเศษที่ออกมายังไม่เป็นศูนย์ก็ต้องทำขั้นตอนแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งจำนวนที่เขียนด้วยกันเนี่ยในแต่ละรอบเนี่ยมีจำนวนที่น้อยกว่าเป็นศูนย์แล้วเราก็จะใช้ตัวที่มากกว่าในรอบนั้นเนี่ยเป็นคำตอบของหรมซึ่งวิธีการนี้เนี่ยจะทำให้การหาหรมหรือตัวหารร่วมมากเนี่ยกระชับและสั้นลงและใช้เวลาที่น้อยลงนะครับ ลองดูตัวอย่างในตารางตามสไลด์ต่อไปนี้นะครับ มีตัวเลขอยู่ สอง จำนวนนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด และ สองร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ถ้าเราใช้วิธีการขั้นตอนวิธีการหาหรมตามแบบของยูคลิดนะครับ ในรอบที่หนึ่ง จำได้ไหมครับ ขั้นตอนที่หนึ่งคือเราจะเขียนตัวเลข สอง จำนวนนี้ไว้ด้วยกันก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด และ สองร้อยยี่สิบเอ็ด เราลองมาพิจารณาดูนะครับว่าตัวเลขตัวที่น้อยกว่าเป็นศูนย์หรือยังครับ ยังใช่ไหมครับ ตอนนี้ตัวเลขตัวที่น้อยกว่าเนี่ยคือ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ยังไม่เป็นศูนย์ เราจะต้องมีการคำนวณในรอบถัดไป แต่ก่อนหน้านั้นเราจะต้องนำตัวเลขที่มากกว่าคือ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ตั้ง แล้วหารด้วยตัวเลขที่น้อยกว่าคือ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ เมื่อตั้งหารแล้วจะได้เศษออกมาเป็น สามสิบสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นในรอบถัดไปเนี่ยเราจะเอาเศษ สามสิบสี่ เนี้ยไปพิจารณาร่วมกับตัวเลขที่น้อยกว่าในรอบแรก เพราะฉะนั้นในรอบที่สอง เราก็จะมีตัวเลขใหม่ สอง ตัว คือตัวเลข สามสิบสี่ ที่เป็นเศษที่ได้จากการหารในรอบแรก และตัวเลข หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ซึ่งเป็นตัวเลขที่น้อยกว่าจากรอบแรกดึงลงมาในรอบที่สอง เพราะฉะนั้นตอนนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กับ สามสิบสี่ ตัวไหนน้อยกว่ากันครับ สามสิบสี่ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น สามสิบสี่ เนี่ยเป็นศูนย์หรือยังครับ ยังไม่เป็นศูนย์ใช่ไหมครับ เราก็ต้องคิดวิธีการแบบนี้ตามขั้นตอนซ้ำไปเรื่อยๆ ในแต่ละรอบไปสู่รอบที่สาม ก็จะได้เศษออกมาเป็น สิบเจ็ด นะครับ ก็จะตั้งเลข สอง ตัวคือ สิบเจ็ด กับ สามสิบสี่ มีศูนย์หรือยังครับ ยังใช่ไหมครับ ตัวที่น้อยกว่า เราก็เอา สามสิบสี่ ตั้ง แล้วก็เอา สิบเจ็ด ไปหาร เสร็จแล้วตอนนี้ได้เศษเป็นศูนย์แล้วใช่ไหมครับ ในรอบถัดไปรอบที่สี่ ซึ่งเป็นรอบสุดท้ายแล้ว เพราะเราได้เศษเป็นศูนย์แล้ว ก็จะได้ตัวเลขเป็น ศูนย์ กับ สิบเจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นในรอบที่สี่นี้เนี่ยที่ถือเป็นรอบสุดท้าย ตัวเลขที่น้อยกว่าเป็นศูนย์ ตัวเลขที่มากกว่าเป็น สิบเจ็ด เราก็จะถือว่าเลข สิบเจ็ด นี้คือคำตอบที่เป็นหรมของจำนวนเต็ม สอง จำนวน ซึ่งก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด และ สองร้อยยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ และหากนักเรียนทำความเข้าใจกับวิธีการตัวอย่างการหาหรมทั้งแบบดั้งเดิม แล้วก็มาประยุกต์ใช้อีกวิธีการหนึ่งของแบบยูคลิดที่ได้นำเสนอไปเมื่อสักครู่ในนี้นะครับ นักเรียนก็จะสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ได้กับการหาตัวหารร่วมมากในโจทย์อื่นๆได้เช่นกันนะครับ หรือนำไปปรับประยุกต์ใช้กับการคำนวณหาตัวหารร่วมมากที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ในชีวิตจริงของนักเรียนได้เช่นกันนะครับยกตัวอย่างเช่น ในการเรียนวิชาเทคโนโลยี มีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง จำนวน สองร้อยยี่สิบเอ็ด คน และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง จำนวน สองร้อยสี่สิบเจ็ด คน นักเรียนทั้งสองระดับนี้จะต้องแบ่งกลุ่มครับแต่ไม่สามารถให้คละกลุ่มกันได้นะครับแต่เงื่อนไขก็คือการแบ่งกลุ่มนั้นเนี่ยจะต้องเป็นจำนวนสมาชิกที่เท่ากันในแต่ละกลุ่มนะครับและต้องเป็นจำนวนสมาชิกที่มากที่สุดที่จะสามารถเป็นไปได้ซึ่งถ้านักเรียนฟังแบบนี้นะครับซึ่งเป็นสถานการณ์ในชีวิตประจำวันของนักเรียนที่อาจเกิดขึ้นได้นะครับนักเรียนก็จะมองเห็นภาพว่าเอ๊ะขั้นตอนวิธีคล้ายๆกับที่เราหาหอรมอเมื่อสักครู่เลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้วิธีการของยูคลิดเนี่ยอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่เราทำในการหาหอรมอมาใช้กับการแบ่งกลุ่มของนักเรียนชั้นม หนึ่งและนักเรียนชั้นม สอง นี้ได้เช่นกันนะครับโดยการตั้งตัวเลข สองร้อยยี่สิบเอ็ด กับ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ไว้ในรอบที่หนึ่งแล้วดำเนินการตามวิธีขั้นตอนเมื่อสักครู่นี้คือการนำตัวเลขที่เป็นจำนวนมากกว่าตั้งและนำตัวเลขที่เป็นจำนวนน้อยกว่ามาหารไปเรื่อยๆในแต่ละรอบจนกระทั่งตัวเลขที่เป็นจำนวนน้อยกว่าเป็นศูนย์แล้วเราก็จะได้คำตอบเป็นหอรมอออกมาในที่นี้จากโจทย์นักเรียนชั้นม หนึ่ง และม สอง เพื่อการแบ่งกลุ่มให้ได้จำนวนนักเรียนมากที่สุดเราจะได้เป็น กลุ่มละ สิบสาม คนครับซึ่งใช้ขั้นตอนแค่ สี่ รอบเท่านั้นเองในการคิดตามขั้นตอนวิธีของยูคลิดครับซึ่งตัวอย่างทั้งหมดนั้นไม่ว่าจะเป็นการหาเส้นทางในการทำภารกิจของน้องมิลลิการหาหอรมอหรือนำไปสู่การนำหลักการของการหาหอรมอด้วยวิธีการที่สั้นกระชับไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันก็จะช่วยทำให้นักเรียนเนี่ยได้เห็นภาพถึงวิธีการออกแบบขั้นตอนวิธีและนำไปใช้ในการแก้ปัญหาให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับและเราก็จะมาทิ้งท้ายกับคำถามชวนคิดกันนะครับตลอดระยะเวลาที่นักเรียนเรียนมาในคาบเรียนที่หนึ่งนะครับครูมีคำถามอยู่สองข้อครับคำถามแรกนะครับครูขอถามว่าการคิดเชิงคำนวณหรือ computational thinking นะครับประกอบด้วยทักษะสำคัญกี่ทักษะแล้วมีอะไรบ้างครับอีกหนึ่งคำถามนะครับ ขั้นตอนวิธีหรืออัลกอริทึมเนี่ยคืออะไรครับและเดี๋ยวในคาบเรียนหน้าเราจะมาดูกันนะครับว่าเรายังมีทักษะแนวคิดเชิงคำนวณอื่นๆอีกที่จะช่วยให้นักเรียนเนี่ยสามารถนำไปพัฒนาทักษะตนเองในการแก้ไขปัญหาให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน